อร่อยถูกไหมเนาะ
ให้วางให้เบอร์
ยังไม่สุกดูค่ะครู
ไม่ถึงที่ค่ะ
โอ้
เดี๋ยวจังหน่อยก็ได้กินแล้วค่ะ
มาเอา
เยี่ยมเลย
บัตรรอบนี้กับไฟเบาเกินนะลูกนี่ โอ้ยระวังระวัง อันนี้ทีมงานสร้างค่ายนะครับ เมนูอะไรครับ ผัดกะเพราปีกไก่เหรอ
ผัดกะเพรา
โอ้ผัดกะเพราปีกไก่ไม่เคยกินนะนี่ ครั้งแรกนะ โอ้เคยกินแต่กะเพราหมู ดูสิทำไมข้างบนมันไม่มี น้ำเลยลูกมันจะสุกไหม
ต้มแล้วค่ะ
ต้มแล้วเหรอสุกแล้วใช่ไหมลูกแล้วก็คนๆเอาเนาะ นี่ ถ้าไม่มีอันนี้คือไม่ใช่ของแท้นะครับผัดกะเพรา ใช่ไหม ผัดกะเพรา ลอยบ่ โอ้ปั้นเลยเนาะบัวลอย
บัวไว้แล้ว
บัวลอย
ครูเป็นไงมือ
โอ้สีแดงเลยเนาะสีอาหารบ่ลูกสีผสมอาหารเนาะ โอ้โหเปื้อนไปทั่วที่ บัวลอยผักกะหล่ำพูดนะ อันนี้แผนกสร้างบ้านนะครับ
แอบเขินอาย
แผนกสร้างบ้าน
อันนี้เกียร์จะทำไม่ได้หรอคุณ มันมาด้วย เกียร์ เห็นพอวานแล้ววะโซล่ะ เอ้าเข่าดิ เข่าแล้วเข่า เกียร์ทำของหวาน ไม่ให้พวกครูให้เขาเลย เอาไหนล่ะของเขาก็จบแล้วเขาให้มาทำนี่